ลูกชิ้นปิ้งจ้าทุกคน ชิ้นหมูปิ้ง ได้หนึ่งไม้ <laughs> ทำไป ทุกอย่างดัดแปลงได้จ้ะทุกคน ทุกอย่างดัดแปลงได้ในครัวเรือน ที่แม่ก็เฮ็ดให้เห็นบ่อยๆเนาะจ้ะเฮาบ่มีเตาย่างแบบบ้านเฮาก็ บ่ได้เป็นปัญหาจ้ะ มื้อนี้ได้เมนูอาหารค่ำแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าหนุ่มๆขอมาจ้ะเฮ็ดให้กินแน่ว่าซั่น เป็นอาหารอีสานอีกแล้วจ้ะ ได้แล้วจ้ะ แถมแถมทุกคน ลูกชิ้นปิ้งจ้า ลูกชิ้นย่างหรือลูกชิ้นปิ้งนะจ๊ะ นี่ เป็นจะได เป็นตะนัวตะแซ่บปะจ๊ะ ลูกชิ้นหมูทำเองเนาะจ๊ะ กะเอามาปิ้งกระทะ ทักทายกันนะจ้า โอ้ยบ่ได้ทักทายแบบนี้โดนเติบเนาะจ้ะ หันละกะติดธุระแน่อีหยังแน่เนาะจ้ะตั้งแต่ ก่อนปีใหม่จนถึงปีใหม่จนหลังปีใหม่ตอนนี้หนุ่มๆไปโรงเรียนละจ้ะหนุ่มๆไปโรงเรียนมื้อเช้านี่ หันละ ป้าป๊าก็เริ่มเฮ็ดงานแล้ว2 มื้อนี้จ้ะ ทุกคน อันนี้เป็นอาหารเช้า ทักทายกันอย่างเป็นทางการกับครัวคุณ Somboon Ann Family นะจ๊ะ ก็เป็นช่องที่ทำคลิปแบบครอบครัวกินอาหารพูดคุยกันแน่เรื่องราว อีหยังที่คุยได้เนาะจ้ะทุกคนจ้าหั่นละ เป็นจะไดเนาะโควิดเมืองไทย กะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเร็วคือกันเนาะจ้ะอยู่เมืองไทยก็เด่นอยู่สวีเดนก็สิบอกว่า แย่คือกันจ้ะแย่คือกันในที่นี้หมายถึงว่า เฮ้ยประชากรเขาน้อยกว่าบ้านเฮาหลายจ้ะแต่ผู้ติดเชื้อน่ะเฮ้ยเกือบ500,000แล้วเด้อ หรือว่า500,000แล้วก็บ่จักเนาะจ้ะมื้อนี้บ่ทันอัปเดตไงจ้ะทุกคนจ๋าตอนที่ข่อยเบิ่งมัน400,000กว่าๆแล้วนะเกินครึ่งแล้วนะก็นี่ก็ น่าสิเกือบ500,000แล้วจ้ะทุกคนหั่นล่ะแต่ก็ตามนั้นจ้ะเฮาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะจ้ะบ่วิจารณ์ไผแล้วกันเนาะเพราะว่าเฮาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะจ้ะทุกคนจ๋าหั่นแหละก็ น้ำจิ้ม <laughs> ตามที่เคยได้เฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะทุกคนบางคนเพิ่นกะ กำลังค้นหาน้ำจิ้มแบบเฮ็ดจังใดเนาะนั่นนะทุกคนกะ ตามที่เฮาเคยลงสูตรให้เบิ่งเนาะจ้ะน้ำจิ้มมะขามเนาะจ้ะน้ำจิ้มลูกชิ้นขอกินได้เด้อจ้ะ กินกับกะหล่ำจ้ะ สถานการณ์ทั่วโลกนะจ๊ะเรื่องโควิดนี่ ถือว่าแย่กันทุกประเทศจ้ะทุกคน แต่สวีเดนนะจ๊ะเพิ่นยังบ่มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นเลยเด้อจ้ะบ่มีเลยจักเทื่อเดียวเนาะจ้ะเราก็แค่เพิ่นปิดเขตแดนของประเทศช่วงที่โควิดมาใหม่ๆเพิ่นปิดแค่เขตแดนซื่อๆนะจ๊ะพอโควิดระบาดในประเทศจังซี่เพิ่นก็ยังบ่มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นนั่นล่ะทุกคนก็แล้วแต่ว่ารัฐบาลสิเฮ็ดจังใดแล้วกันเนาะเฮาประชาชนก็ดูแลตัวเองไปเนาะจ้ะมันก็มีเรื่องทั้งเรื่องเศรษฐกิจมันก็มีเรื่องมันทั้งดีแล้วก็บ่ดีเนาะจ้ะการล็อกดาวน์ก็เฮ็ดให้ประชาชนลำบากขึ้นเพราะว่าสิออกไปทำมาหากินก็ยากจังซี่นะจ๊ะสิบัดเทื่อนี้ก็แต่ว่ามันก็สิลดการติดเชื้อได้หลายเติบในการล็อกดาวน์เนาะจ้ะแต่ว่าที่สวีเดนบ่มีการล็อกดาวน์ก็คิดถึงปากท้องของประชาชนนำประชาชนมีต้องเฮ็ดงานหาเลี้ยงชีพตัวเองนำอีหยังประมาณนี้จ้ะมันก็เฮ็ดให้โรคระบาดเพิ่มขึ้นอีหยังประมาณนี้ก็คือมันมีทั้งผลดีผลเสียเนาะจ้ะเฮาก็ตามอยู่ประเทศใดก็ตามนโยบายของรัฐบาลแล้วกันเนาะจ้ะทุกคนก็ <laughs> ข่อยเป็นคนหนึ่งที่บ่วิจารณ์ในทางลบแล้วกันเนาะจ้ะแค่เฮาแบบดูแลตัวเองให้ดีที่สุดจังซี่นะจ๊ะมีผักชีจ้ะนมถั่วเหลืองปีนี้เริ่มตั้งแต่ปีใหม่แม่นบ่จ๊ะข่อยวางแผนเรื่องการเงินจ้ะทุกคนเรื่องค่าใช้จ่ายอีหยังที่ข่อยสิลดได้ช่วงนี้ข่อยก็ลดเนาะจ้ะเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อะจ้ะต้องเซฟไว้ให้สองหนุ่มให้ได้มากที่สุดเนาะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิเรียนไปอีกเรียนเพิ่มขึ้นไปอีกจังซี่น่ะจ้ะข่อยก็คิดแบบว่าอีหยังที่ข่อยลดรายจ่ายได้ข่อยก็สิลดจังซี่น่ะจ้ะทุกคน <laughs> ส่วนป้าป๋าน่ะ <laughs> เพิ่นบ่มีแผนการอีหยังในชีวิตเด้อจ้ะถามหยังก็บ่จักจักเทื่อเนาะโอ้ยข่อยก็แบบเฮาสิควรสิลดอีหยังเฮาควรสิเพิ่มอีหยังบ่มีคำตอบจากป้าป๋าคือเด้อพี่น้อง ลูกชิ้นอร่อยป่ะ
You give me a light. Guess was July. You said we'll be back. But I don't know why. I should be so
หมดหนึ่งใหม่เหร
When I close my eyes, imagine
อย่างไว้ให้สองหนุ่มจ้ะ แม่กินมาเมดดอกจ้ะ สองหนุ่มมาจากโรงเรียน ก็สิได้หยิบกินจังซี่น่ะจ้ะ ก่อนอาหารค่ำ เพิ่นบอกมื้อนี้ว่า ขอกินน้ำตกหมูเด้อเพิ่นว่า น้ำตกหมูที่เป็นโอ๊ะอเล็กเพิ่นว่าขอกินอันตกหมูตกเด้อเพิ่นว่าอเล็กน่ะ เว้าสลับกันพี่น้องข่อยก็ว่าอีหยังน้อหมูตกข่อยก็ว่า ใช่น้ำตกหมูหรือเปล่าที่เป็นชิ้นๆน่ะเหมือนแม่ปรุงเหมือนทำลาบน่ะ เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละเพิ่นว่าที่เอาหมูไปย่างก่อนนะแม่เพิ่นว่าแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆน่ะ โอ้ยก็บอกว่าบ่แม่นหมูตกเด้ออันเป็นน้ำตกหมูเอออันนั้นแหละอันนั้นแหละกินกับข้าวเหนียวว่าซั่นว่าอเล็กอ่ะ คือพี่น้อง แต่เพิ่นก็ฮัดเว้าเนาะจ้ะข่อยสิบ่ บอกว่าอัน ลูกข่อยนี่เว้าไทยบ่ชัดหรือว่าอัน เว้าไทยบ่เป็นข่อยสิบ่เว้าเลยจ้ะข่อยสิบ่ข่อยพยายามสิสอนเพิ่นว่าเออมันควรสิเป็นคำนี้คำนี้จังซี่น่ะจ้ะ <laughs> แม่เอาหมูตกนะแม่วันนี้ คือจ้ะทุกคน ก็เลยสิได้ข้าวเหนียวจ้ะ แล้วก็ ไก่ย่าง เมนูอีสานจ้ะ <laughs>
I find peace
กินแล้วแล้วมื้อนี้วันอังคารก็สิไปรีดผ้าจ้ะ
with a heart round my name. I see it so Clear that you won't believe.
แซ่บมากๆเลยจ้ะน้ำจิ้ม
I just wanna
น้ำจิ้มสุดยอดเลย เฮ็ดแบบเร่งด่วน
with you, my love.
ข่อยก็ใส่พริกป่นเพิ่มเนาะจ้ะ <laughs>
You give me life. I guess it was July. You said we'll be back.
จินตนาการเอา
But I don't know why. I should be so lonely. When I close my eyes.
แล้วก็ การรักษาโควิดอยู่นี่นะจ๊ะ ไผที่ได้ตรวจโควิดคิดว่าเจ้าของเป็นโควิดได้ตรวจกับหมอแล้วการรักษาอยู่นี่เบื้องต้นเนาะจ๊ะ คุณอยู่บ้านเด้อจ้ะ รักษาตัวเองหมอก็สิแนะนำแค่ยาพาราให้กินเนาะจ้ะแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็คือถ้าบ่รุนแรงก็บ่สามารถที่สิรับไปโรงพยาบาลได้เนาะจ้ะรุนแรงหมายถึงว่าคุณหายใจแบบคุณหายใจบ่สะดวกแล้วจังซี่คุณต้องการออกซิเจนจังซี่จากหมอจังซี่นั่นแหละจ้ะเขาถึงสิให้คุณไปอยู่ห้องโรงพยาบาลเนาะจ้ะเพื่อที่สิรักษาเพื่อที่สิให้ออกซิเจนเพื่อที่สิให้รักษาปอดหรือรักษาหยังเกี่ยวกับโควิดจังซี่นะจ๊ะถ้าบอกว่ารักษาตั้งแต่แรกถ้าฮู้ว่าเป็นโควิดแต่ว่าเหมือนเป็นไข้ปกติเหมือนเป็นไข้หวัดปกติยังกินได้ยังอีหยังได้อยู่จังซี่อยู่บ้านจ้ะอยู่บ้านเด้อ <laughs> เขาบ่รับไปโรงพยาบาลเด้อจ้ะอยู่นี่ก็คือคุณรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ฟังคำแนะนำจากหมอส่วนมากอะหมออยู่นี่นะจะให้กินยาพาราเด้อจ้ะทุกคนหั่นละถ้าบ่มีอาการรุนแรงอยู่นี่เขาบ่ให้ไปโรงพยาบาลเด้อจ้ะเขาให้รักษาบางคนน่ะหายอยู่บ้านเลยจ้ะก็คืออาการบ่รุนแรงก็คือหายใจได้ด้วยตัวเองจังซี่นะจ้ะถึงอาการที่บ่ถึงขั้นที่ต้องให้ทางโรงพยาบาลซอยเหลือจังซี่กะบางคนหายอยู่บ้านเด้อจ้ะหั่นล่ะพออ่านข่าวเรามีความรู้สึกว่าเมืองไทยน่ะจ้ะดีที่สุดนะจ๊ะทุกคนจ้ะเพิ่นดูแลตั้งแต่เบื้องต้นเลยจังซี่อยู่โรงพยาบาลเลยจังซี่กักตัวเลยจังซี่นะจ๊ะอยู่นี่ก็คือแบบ <laughs> ตามยถากรรมเด้อจ้ะ <laughs> ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยก็ดีที่สุดแล้วจ้ะ กะแล้วแต่เพิ่นจ้ะเป็นการรักษา แบบแนวฝรั่งเนาะจ้ะเฮากะตามเพิ่นจ้ะเพราะว่าเฮาอยู่ประเทศเพิ่นเฮากะบ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้เกินที่มันควรสิเป็นอิหยังจั่งซี้นะจ้ะเฮากะ ถ้าเฮาเป็นหรือว่าเฮาคิดว่าสิเป็นกะ โทรไปถามหมอจักนิดนึงว่าอาการแบบนี้อันสิเป็นอันโควิดบ่อิหยังประมาณนี้หรือว่าข้อยเป็นไข้หวัดธรรมดาอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ <laughs> นั่นล่ะ แต่ว่าอันเป็นแนวทางของเพิ่นในการรักษานะจ๊ะทุกคนจ๋า ขนาดว่าเฮาบ่มีโควิดเฮาก็ยังหาหมอยากอยู่นี่เนาะจ้ะ คันคุณแค่สิเป็นหวัดซื่อๆคันบ่เว้าถึงเรื่องโควิดจั่งซี้นะคันคุณแค่สิเป็นหวัดซื่อๆนะจ๊ะ บางสถานที่เพิ่นก็มีแบบว่า drop in จั่งซี้นะคือไปเอาบัตรคิวจั่งซี้แล้วก็นั่งท่าจั่งซี้นะจ๊ะ ส่วนมากหมู่ข่อยสิเฮ็ดจั่งซั้นถ้าสมมุติว่า ส่วนมากก็สิเฮ็ดกับอเล็กนะจ๊ะคือ ไปถ่าเอาบัตรคิวอีหยังจั่งซี้ก็ใช้เวลาโดนเติบจั่งซี้นะจ๊ะ ก็บ่เป็นหยังอันนั้นเฮาก็นั่งท่าได้จ้ะ แต่ตอนนี้บัตรคิวเขาก็บ่ให้แล้วเด้อจ้ะไผสิย่างไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าจั่งซี้แล้วก็ไปขอบัตรคิวหมอนี่บ่ได้เด้อจ้ะต้องโทรอย่างเดียวเลยตอนนี้ต้องโทรอย่างเดียวเลยนัดเวลาก็คือได้ตอนใดก็ต้องไปตอนนั้นนะจ๊ะ <laughs> เขาบ่อยากให้คนไปต่อคิวเอาบัตรคิวจั่งซี้นะจ๊ะด้วยภาวะโควิดนำจั่งซี้นะจ๊ะ การหาหมอช่วงนี้ก็เลย ยากแฮง <laughs> กินไปนำเว้าไปนำเนาะ มันแซ่บอีหลีเด้จ้ะ ขอกินอีกไม้นึงจ้ะ ขอกินอีกไม้หนึ่งอันตัวนี้เดี๋ยวสิเอาไว้ให้สองหนุ่ม ข่อยก็สิไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานข่อยจ้ะ พี่น้อง เอายั่วๆกันอีกจ้ะ เปิดเทอมแล้ว มื้อนี้แมทธิวบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปจ้ะเพราะว่า จังใดอันคุณครูก็ต้องแบบ ยึดอยู่แล้วนะส่วนอเล็กรู้สึกว่าสิเอาโทรศัพท์ไปนำจ้ะแต่อเล็กก็ถูกยึดอยู่แล้วคือเก่าแต่ว่า เพิ่นสิใช้ตอนก่อนไปลงไปเข้าห้องเรียนจังซี่แล้วก็หลังเลิกเรียนจังซี่นะจ๊ะ <laughs> ส่วนแมทธิวเพิ่นบอกว่าอัน ไปก็บ่ได้ใช้เพิ่นว่า อีเมเลยบอกว่า อันอย่าลืมอันกุญแจเด้อว่าซั่นว่าสำคัญว่ากุญแจเลิกโรงเรียนมาแล้วเพิ่นสิว่า ลืมกุญแจบ้าน <laughs> โทรหาแม่บ่ได้ โทรได้อยู่จ้ะแต่ว่าโทรข้างล่างแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจำเบอร์โทรได้บ่หั่นน่ะโทรข้างล่างตึกนี่จ้ะ ข้างล่างอพาร์ตเมนต์นะ <laughs> แซ่บพี่น้อง ขอกินอีกลูกนึงก็สิไปเด้อ กินไป3ไม้จ้ะ ก็ เหลือ4ไม้จ้ะ ต้องบอกว่าแซ่บจ้ะทุกคนทั้ง น้ำจิ้มแล้วก็ทั้ง ลูกชิ้นหมูที่เฮาเฮ็ดเนาะจ้ะก็เป็นการทุกอย่างก็เป็นการเฮ็ดในครัวเรือนนะจ๊ะทุกคนจ๋าหั่นล่ะโดนๆได้มาเว้ากันแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ช่วงที่หนุ่มๆได้หยุดพักก็ ข่อยก็อยากพักคือกันจังซี่แต่ว่าการเป็นแม่บ้านเฮาก็ดำเนินไปจังซี่นะจ๊ะเพราะว่าเฮาบ่สามารถหยุดได้เลยการเป็นแม่บ้านเนาะจ้ะ ก็เลย เฮาหยุดพักคลิปแหน่จักหน่อยอีหยังประมาณนี้ช่วงปีใหม่ ลงมาจังซี่นะจ๊ะทุกคนก็เลยบ่ได้คุยกันเลยเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ได้มาเว้ากันแหน่นิดๆหน่อยๆก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องครัวคุณ Somboon Ann Family เนาะจ้ะกะ ไปเรื่อยๆในช่องเนาะจ้ะอีแม่ก็บ่ได้ซีเรียสอีหยังเยอะแยะเนาะจ้ะมื้อใดว่างก็ลงคลิปมื้อใดบ่ว่างก็อาจสิบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะไผสิเบิ่งหรือบ่เบิ่งก็ตามใจท่านผู้ชมเลยจ้ะขอให้สุผู้สุคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดด้วยจ้ะพบกันใหม่จ้ะสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า ไผสิเอาซีใหม่นี่ไว้แหเล็กกับแมทธิวบ่ มามาพี่น้องหั่นนะ เฮ้ย